อ้าย
อ้ายเขย
อิหยัง
มื้อค่ำนี่นะ เฮาละนอนฝัน
ค่ำนี่หรือค่ำมื้อคืนนี่
มื้อคืนนี่ มื้อค่ำหั้นแหละ
ว่าอยู่
มื้อค่ำนะนอนฝัน
ฝันว่าหยัง
ฝันว่าไล่ผัว
ฮะ
ไล่ผัว
มึงไล่ผัวหนี
บ่ เฮานี่ไล่ผัว
โอ้ มึงได้
เฮามีผัว
มึงได้ผัว โอ้ย เป็นจั่งใดเนี่ย จ้า
ละฝันว่ามีแม่นบ่
เออ
ละฝันว่าอยู่ๆ อยากมานอนนำเฮา
โอ้ มีผัวมันเกิดมานอนนำมึงตั๊วเนาะ
อยู่ๆ แล้วว่าจับขา จับแข้ง จับขา จับขึ้น จับขึ้น อุ้ย เฮาจะเขาตีนถีบเลย เฮาบ่มักเนาะ
โอ้ย เขาก็เฮ็ดจั่งซั้นตั๊ว มึงได้ผัวน่ะ
บ่มัก บ่มัก ไอ้เหยืองโพด มือหยาบๆ ใส่เอ็ดจับอยู่นี่ อ้าย
สงสัยมันเป็นเฮ็ดงานหยังมุดน่ะเนาะ
เฮาละว่าอย่ามาโคกันเนาะว่าซี่
โอ้ย มันว่าจั่งใดอีก
อย่ามาโคกันเนาะ มันก็ว่า เอ้า เป็นผัวเมียแล้ว แล้วเขาก็เอ็ดอย่างนี้ซี่นี่ เฮาละย้านนะ ผัวเฮาก็บ่อยากเอา
เขาจับขามึงติ
ไอ้เหยือง ไอ้เหยืองอะ
ว้าย
อยู่ว่าจับขึ้น จับขึ้น จับขึ้น เอ๊ะ เฒ่าอันนี้นะว่าซี่
จับฮอดไส
นี่แหละ
ว้า
กำลังสิว่าตีนถีบ
โอ้ มึงตีนถีบเขาน่ะ
อู้ คันว่าเฮาไล่ผัวมาแล้วเป็นอย่างนี้ อู้ เฮาบ่เอา เฮาเป็นตาย้าน
เอ้า ได้ผัวเขาก็เฮ็ดจั่งซั้นตั๊ว อีห่ามึง
บ่เอา บ่เอา ย้าน บ่เอา
ลางคนก็บ่คือกัน ลางคนก็เกาหลังก่อนเด้ เกาหลังก่อน จับแต่หัวลงไปก็คือกัน
อู้ นี่เป็นตาย้านแฮง บ่เอา
เอ้า สิบ่เอาจั่งใด
ฝัน ฝันเลย ฝันเป็นแนวนั้นเนาะ
โอ้ มึงก็สิโชคดีที่ได้ผัวเนาะ
โชคดีซั่นบ่
บ่ มื้อคืนฝันจั่งซั้นติ
เออ มื้อค่ำเนาะ อยู่แล้วว่าฝันเป็นอย่างนั้น
บ่
ฝันว่ามีผัวนั่นอันนี้ ไป
เขาเฮ็ดหยังมึง
ไปตั้งเลิกกับผัวนำก้นไป รำคาญ
เอ้า ก็ดีตั๊ว ผัวหวงน่ะ
ผัวขี้จ้าน ขี้จ้าน บ่เอ็ดเลย
มันกินมะขามหลายติ
ขี้จ้าน ขี้จ้าน บ่เอ็ดเลย อันละว่านั่งอยู่ซื่อๆ ค่ำมาละว่าอยากไต่เอ็ด อันจับแข้งจับขาเฮา บ่เอาเลย
โอ้ย เอาผัวอีหลีมันก็เป็นจั่งซั้น
เอาผัวมาแตะเป็นอย่างนั้น
เออ
บ่เอา บ่เอา
เอาผัวยังมาต่อย
เฮาบ่เอาแตะเท่านั้น
มึงฝันจั่งซั้นติ
ชาตินี้ก็สิบ่เอาผัวแล้ว คันเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ เมื่อคืนนี่กูก็เสียดายคือกันเด้
ฝันเหรอ
กูก็ฝันคือกัน
ฝันเหรอ
ฝันว่าเอื้อยมึง เมียกูเนี่ย
เออ
ตาย
ตายซะบ่ เอื้อยละว่าอัน อ้ายเขยน่ะ จักเป็นเลย มื้อค่ำน่ะอยู่ละว่าไห้ ไห้ว่าซี่
ไห้ตั๊วเนาะ กูละ โอ้ย เสียดายเมีย เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็อยู่นำกันได้ 2-3 ปี
ฝันฮ้ายเลยนั่นน่ะ ฝันฮ้าย
กูเลยเอาเมียนี่ไปฝัง
ไปฝัง
เออ ฝัง
แล้วก็ไห้
ฝังดินน้ำเปียก
น้ำเปียก
ดินมันหักซุ่ม กูก็เลยฝัง แล้วก็เทิงไห้เทิงฝังล่ะ
โอ้ เจ้าเสียดายติ
ฝังแล้ว แล้วกูก็เอาพัดมาวีให้เมียกู
เจ้าคือว่าฮักเมียแท้ ว่าย้านเมียเจ้าฮ้อนพุ้นนะ พุ้นน่ะ
พัดแล้วปวดแขนบ่ไหว กูเลยต่อไฟสายไฟไปปุ๊บ เสียบพัดลม
ป๊าด คันละแบบ คันเป็นแนวนั้นแท้ ลาวคือจิดีใจเนาะ ลาวคือจิดีใจ ดีใจว่าเจ้าฮัก เจ้าฮักลาวเนาะ
บ่
หยัง
บ่ได้ฮัก
เอา บ่ฮักแล้วจะไปวีไปฟัดเอาเฮ็ดหยัง
กูย้านดินบ่แห้งมันสิฟื้นขึ้นมานะ
เจ้าคือเป็นจังซี่ แต่บ่
ตื่นขึ้น
ฟัง ฟัง
เดี๋ยว ว่า ฟังกูก่อน ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นนอนอยู่ข้างๆ กูเฮ็ดละงองอยู่วะ
เจ้าดีใจแม่นบ่
บ่แล้ว กูเสียใจตัวเนาะ
เสียใจหยัง
ฝันกูบ่เป็นจริง
โอ้ เจ้าอยากให้เมียเจ้าตาย
บ่เฮ้ย
นี่ บ้านเฮานะ บ้านเฮาถือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า คันฝันว่าเห็นเขาตายนะ เขาจะอายุยืน
บ่
แม่น ฝันเห็นเขาตาย มันบ่ได้แม่นเรื่องฮ้ายเด้ เป็นเรื่องดี เพราะเฮาฝันเห็นเขาตายแล้วแปลว่าอันเขาอายุยืน
บ่ บ่ โอ้
เมียเจ้าอายุยืนกว่าเจ้าแน่นอน
แม่นบ่ มื้อแลงกูสินอนใหม่
นอนสิฝันว่าจังได๋
กูสินอนฝันว่ามันอายุยืนเนาะ
เออ
มันจังสิตายเร็วเนาะ
เฮาก็สินอนใหม่ สินอนฝันว่าเฮาบ่มีผัว
มีโลดบัดนี้ให้เขา
บ่ บ่ บ่มี บ่มี
มึงปล่อยเขาค้ำโลด
เออ เป็นตาย้านแฮง บ่เอา บ่เอาผัวนะ บ่เอา
อุ้ย
อย่าไปเอามาจีบเฮานะ เฮาบ่เอา
เอ้า เพิ่นสิเอามาจีบ <laughs> ก็แล้วแต่มึงตัว มึงสิเอาบ่เอาเนาะ
จังน้อยอยากได้ค่าดองแล้วบ่เขามาจีบเฮา อย่าเด้อ บ่เอาเด้อผัวน่ะ
อันใดก็ค่าหยังก็
จังน้อยอยากได้ค่าดองละอันบ่เขามาจีบเฮา
ค่าดอง เอามาหยัง
ค่าดองหั่นน่ะ
โอ้
อย่าเด้อ อย่าบอกเขามาจีบเด้อ เขามาถามก็บอกว่าเฮาบ่เอาผัว
มึงก็ลองเบิ่ง มึงมื้อแลงมึงฝันใหม่
บ่ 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 ผู้ใดมาจีบก็บอกเด็ดขาด น้องแสงบ่เอาผัว
บ่ เอา เอา เอา
ไปก่อนเด้อ
เออ เออ เออ
ฝันเป็นตาย้านโพดเว้ย
เฮ้ย อีห่ามึง บ่จักแนวมีแฮง <laughs> โอ้ มื้อแลงกูสิฝันใหม่ดอกเว้ย